ครับผม
กองไว้กองไว้อย่างเดียว
วันนี้มา ขนเฟียงพี่น้องขนเฟียง รถเกี่ยวไม้ครับ ขนเกี่ยวไม้วันนี้ผมก็มาขนเฟียงนะพี่น้อง นี่ครับมาสัก มีรถเสียนัดครับบ้านเมงลิงนะพี่น้อง มีทั้งรถเกี่ยวรถเบโครถดำนะครับพี่น้อง ขุดบ่อถมดินแลนดิน ถมสางถมบ่อ รถไถกับมีพี่น้อง เกี่ยว เขาเรียกไถขุดได้พร้อมครับ คุณมาเฮซัก กำลังเกี่ยวมาครับ นี่ก็เป็นธนาคาร เนาะ บริการกันเองพี่น้อง งานตับเต่า น้อง ธนาคารครับหรืออบตขัน นี่ครับพี่ไอ้ปอก วันนี้เพิ่นเจียวแล้วแล้วมันก็จะเป็นเฟียงออกมานี่พี่น้องเนาะ เป็นเฟียงวันนี้เพิ่นก็จะหอบนะครับมันก็จะตกลงร่องกลางร่องกลางตกตกตกไปสินะ วันนี้มันก็จะจับ เก็บเอาไปให้งัวให้กล้วยเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นแหละ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านไทยอีสานบ้านเฮานะพี่น้อง เขาไม่ป่ามันครับ เขาเฟียงเก่าเพิ่นก็มีดอกแต่ว่าเพิ่นก็เอาไว้ ให้งัวเรื่อยๆนะครับแต่ว่ามันไม่เพิ่นก็มี เพิ่นกับพี่น้องบ้านเฮาเนาะออกมาอย่างไรครับพี่น้องบ้านไทยบ้านหนองห่าง หลายคักสุดยอดพี่น้องไอ้เนาะ ผมบอกแล้วของฟรีนี่ยกให้บ้านหนองห่างครับ คันคันในซื้อนี่บ่มีคนเอาเด้ นะครับ นี่เป็นมเหสักนะพี่น้อง มเหสักกำลังจกอยู่คนนี่เนาะ นี่ก็เป็นนาคารกับเพียปอก เป็นกำลังเก็บอยู่ นะครับ ผมก็ บ่เคยเฮ็ดดอกเพิ่นกับพามาเฮ็ดเอาเพราะผมก็บ่มีงัวมีควายคือเพิ่น นั่นแหละเราต้องเรียนรู้ไว้หลายๆอย่างพี่น้องชีวิตคนเนาะมันบ่แน่บ่นอนดอก มื้อนี้เรามีมื้อหน้าเราอาจสิบ่มีจังซี่นะ คืออย่างน้ำทะเลแหละมีขึ้นมีลงชีวิตคนเฮาครับ คันมีก็อย่าไปดูถูกคนเขาบ่มี สักมื้อหนึ่งเขาอาจจะมีกว่าเราก็ได้นะพี่น้อง ครับ นี่ก็เป้ปอกครับงัวควายเพิ่นก็บอกอย่างหลายเด้อพี่น้องสิบ ยี่สิบโตวพุ่นเด้ ขายเป็นขายกันเนี่ยครับคันมีคนมาซื้อ แต่ว่า ตัวนี้ต้องเอาไปให้มันก่อนครับ สุดยอดนัมเบอร์วันครับเปียปอกเนี่ย การเฮ็ดเวียกนะครับก็ต้องพูดถึง กินเหล้าก็คือกันครับ เก่งคือกัน เดี๋ยว ถาเบิ้ง รถไปไม้ใกล้กันพี่น้อง เอามีไทยเบิ้งตัวหนึ่ง ผลกับไทยพี่น้องบ้านเฮากันในผลเห็นบ่ อันนั้นก็ซุ่มหมู่พี่ไอ้จองเสียฟุกนะครับพี่น้องเยก เฟมาดนรอ หลายคนอยู่ครับ ก็รถเจียวกำลังเจียวอ้อมอยู่คน รถของเสียนัดนะครับบ้านเมืองลิง บริการทุกอย่างพี่น้องมีหมด รถเบคโครถดั้มรถเกี่ยวรถเกต เกี่ยวก็แล้วไถหุดพร้อมไถหุดบ่พอขุดสร้างอีกครับสร้างบ่พอขนดินของฮอดบ้านพี่น้อง ถ้าถือแต่เงินไว้ถ้าจ่ายอย่างเดียวพอเลย ครับ เดี๋ยว ผมเก็บเพียงไฟไปนะครับ ครับผม ตอนนี้เกิดปัญหาไงเลยพี่น้องรถปิกอัพลงมาบ่ได้ครับน้ำมันไหลนี่น้ำมันแฉะแฉะแฉะจังซี่นะครับเพิ่นยันติดลมเพิ่นว่าเพิ่นสิกลับบ้านไปเอารถอีโกงมาก่อน หรือรถไถเดินตามมาพี่น้องแต่บ้านผมเอิ้นรถอีโกงนะครับไปค่ายรถแตกนั่นแหละ นี่รถเจียวกำลังเจียวมาครับพี่น้อง เป็นของเสียนัทครับพี่ไม้เจริญกันช่าง มาเฮ็ดสักยืนเบิ่งพี่น้องสงสัยอยากได้เนาะ นี่ก็ ว่าเจียวร่องกลางก่อนเห็นว่า แมงดาแมงดานะคันได้แมงดาพี่น้อง ฮะ คันได้แมงดาแล้วครับ เห็นเนาะ เดี๋ยวมันก็เรียนวนวันนี้ พี่น้องนี่ไปเสียฟุกนะครับ กันเนอร์ฟาร์มกันเนอร์ฟาร์ม
มามาพี่น้องมามาหอบยาด้วยกันนี่
มันบ่ตรงร่องเนาะ
เออข้าวเหนียวดอข้าวเหนียวดอ
อันนี้เพิ่นเจียวข้าวเหนียวดอยพี่น้องหน้าปีว่าท่านเจียวหน้าปียังเขียวอยู่ครับ นี่ก็ เขาไม่อ่ะ
มามาสู่คือเก่า
เพียงไม่
ปีนี้พอได้กินอยู่
เห็นว่า เคลื่อนยังก็เขาไม่
ผมไม่กดดอข้าวเหนียวดอ
เขาไม่เขาไม่เขาดอปะนี่คือเอาไปไว้ให้ง่วนครับให้ง่วยควายผู้ใดมีง่วยควายก็ออกมาเอารถพี่น้องไทยบ้านน้องห่าง ผู้นั้นครับพร้อมเพียงใจกันเป็นอย่างเดียวคันว่า เขาให้เนี่ย หลายคนอยู่ครับ
จวดจวดพี่น้องมามาพี่น้องมา
ไม่สักตาโปพี่น้องเนาะห้องไห้เพิ่นว่าเมื่อคืนนี่ ห้องไห้ห้องไห้เนาะ จอดเป็นจอดครับ นี่ครับผม เจ้าขอดอเจ้าขอดอ เจ้าครับ ฟัง นมใหญ่เจียวฟรีด้วยครับเนี่ย อ่ะ เพิ่นว่านมใหญ่เจียวฟรีหุ่นดีครึ่งราคาครับพี่น้อง หัวงามมาแต่บ่มีผัวกับผัวคุยกันได้ท่านคันมีผัวอย่ามาเว้ากัน คนหลายบ่พี่น้องเพิ่นมาเอาเฟียงเนาะ ได้ว่าจังได เหมือนเดิมแล้วครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์คันมากกดติดตามครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจิถ่ายหยังให้เบิ่งกันรอติดตามครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายปูนปูน